พาน้องมีตังมาเที่ยวตลาดสีเขียว อำเภออู่ทองนะครับ ส่วน น้องมันนี่ก็อยู่บ้านสามพราน กับกุ้งเก้ง ต้นหมากรากไม้เยอะเลยสำหรับคนที่ชอบ ปลูกต้นไม้ก็เหมาะเลยที่จะมาช้อปปิ้งที่นี่ บัวไม้สวย Rosemary White โอ้อันนี้แก๊กฮวยก็มี Forget me not อืม สวย สวยๆทั้งนั้นเลย
มันไล่ไปทีละต้นไล่ไป
มีจิกทะเล
ดีด้วยมีตังค์ด้วย
อืม
ไปไหนเราไปด้วย อ่าลูกยังอิจฉาเลยลูกไหม
เออ
รู้เรื่องแต่ว่าดื้อ
อันนี้สนฉัตรอืม ไม่เอาเนาะ <laughs> ทองอุไรสีแสดนุนพุทธานไทย กาหลง แดง สวยๆทั้งนั้นเลย ดอนหญ้า สี่ห้าสิบปีขึ้นไปมั้งเนาะ อืม
ใส่อ่างใส่คู